ดีค่ะเพื่อนๆ มาดูใบกะเพราแดง
Oh, that's nice.
ใบกะเพราแดงอ่อนเก็บมาจากสวน อันนี้เป็นไอ้ครั้งแรกรอบแรกของปีนะ เพิ่งปลูกเพิ่งเก็บจะได้ผัดนะคะ ผัดแล้ว ก็
Mom, look at how nice it is.
น้องจอยไปซื้อบางเนี่ยพี่น้องเอ้ย คุณแม่จะมาทำวิดีโอ นางก็เห่อจะไปโรงเรียน
Okay, I like it.
มะเขือเทศ มะเขือเทศสีม่วง มันแตกทุกคนค่ะ มันแตกเพราะว่าอากาศมันร้อน ออนต้องออนต้องเก็บออกมาก่อน เก็บเก็บแบบว่าเขียวๆออกแบบนี้แหละจริงๆ
And it has like a little water bottle pocket.
แล้วก็เอาไว้สักสองสามวัน เดี๋ยวเขาก็จะสุกได้เต็มที่นะคะ
I'm gonna show Dad.
ทุกคน เห็นปะเป็นทุกลูกเลย ส่วนมากจะเป็นพันธุ์สีม่วง พันธุ์สีม่วงน่ะเขาจะเขาจะแตกแบบเนี้ย ออนคิดว่าอากาศร้อน อากาศร้อนมันเลยเป็นนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค ออนก็มาอวดสวนครัวนะคะ วันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาไปชมสวนนะคะ อ่า ช่วงนี้ก็ประมาณห้าโมง ห้าโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าแดดยังร้อนอยู่ แดดที่อเมริการ้อนประมาณสองทุ่มครึ่งสามทุ่ม อ่า ถึงจะเริ่มมืดนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ที่อเมริการัฐที่ออนอยู่มันเป็นรัฐโอคลาโฮมานะคะ ทุกคน อ่า เดี๋ยวออนจะพาไปเบิงสวน อ่า อ่า ครัว สวนครัวของเราวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า แดดฮ้อน แดดฮ้อนมื้อนี้ อ่า ประมาณเนี้ย อุ้ย แดดฮ้อนพี่น้อง แดดร้อนจริงๆ ใส่ มื้อนี้ไปได้หมวก ไปได้หมวกมาอีกใบหนึ่งที่ไอ เอ่อ วอลมาร์ท ลดราคาเหลืออยู่สองดอลนะคะทุกคน อันนี้ออนจะมาให้ดูก็จะมี อ่า ผักบุ้ง อ่า ผักบุ้งนะคะทุกคน อ่า แล้วก็ อันนี้ผักบุ้ง มะเขือเทศ อันนี้ลม ลม ลมพัด ลมเพหักหมดเลย แล้วก็ตะไคร้อ่อน ตะไคร้กับกำลังแตกกำลังงามนะคะเนาะ แล้วก็จะมีถั่ว ถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคนค่ะ เอ่อ ถั่วฝักยาวของเราวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นบ่ อันเนี้ยมัน อันนี้แดด ไอ้ดวงตะเวนนะคะ ดวงตะเวนแบบว่าหาหกโมงแลง ยังอยู่แบบว่าเกือบครึ่งท้องฟ้าอยู่เลย ยัง ยังแบบว่ายังร้อน ก็คือร้อนเลยอ่ะ แบบว่า เอ่อ ดู ดูไอ้ถั่วงามแห้ง ดกแห้งแต่ใบ เอ่อ บ่ยังจะเห็นยอดเห็นอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งลูกสาว เบิ่งลูกสาวนาง เอ่อ เบิ่งลูกสาว ไอ้เพิ่ นเฮอ
And now I don't have to worry about snakes anymore.
น้อง น้องเขาเห่อ ไอ้จะไปโรงเรียน น้องเฮอจะไปโรงเรียนนะคะ
Ew, what is
ทุกคนค่ะ ไอ้
Hey, I like this.
นั่ง
Why aren't you guys telling me anything?
อัน <laughs> อากาศร้อน วันนี้พาไปซื้อไอ้ของโรงเรียนแล้วนางก็เห่อ นางก็เห่อแบบว่าจะไปโรงเรียนเบิ่งพี่น้อง เบิ่งลูกสาวข่อยเห่อ เห่อสิไปโรงเรียน อ่า กะโอเคนะคะทุกคน ไอ้ มะเขือเทศนี่ก็เก็บไปเกือบจะหมดแล้วเห็นบ่เก็บไปเกือบจะหมดแล้วอ่ามันก็จะประมาณนี้เห็นไหมอ่าบวบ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 พี่น้องขาบวบค่ะบวบบวบสวัสดีค่ะลูกสาว <laughs> เอ่อฮ้อนฮ้อนเบิ่งแน่ผิวใหม่หมดละพี่น้องเอ่อพริกก็กำลังงามพริกอ่อนก็กำลังงามนะคะพริกกำลังแบบว่าสวยๆเลยอ่ะให้ดูสวยๆเลยพริกแบบว่ากำลังงามงามมากโอเคค่ะทุกคนค่ะออนเอ่อเข้าข้างในแล้วเพราะว่าอากาศมันร้อนอากาศร้อนมากเลยตอนนี้เอ่อเดี๋ยวเราไอ้เข้าข้างในบ้านกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวออนจะทำผัดกะเพราแล้วก็จะเอาใส่กระปุกแล้วก็อาจจะแช่ช่องแข็งไว้แล้วก็เวลาเดินทางมันก็แบบว่าจะไม่เสียด้วยแล้วก็เวลาไปที่โรงแรมเขาจะมีตู้เย็นเนาะอ่ามีตู้เย็นแล้วก็มีไมโครเวฟเราก็สามารถเวฟกินได้เนาะเดี๋ยวก็จะมาผัดกะเพราวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ